เงินพอดีเจ้าบ่าวขอเบิกทางประตูเงินเพื่อไปหา
นี่ประตูเงิน
มิ่งขวัญพญา
ตัวนี่
มีอีก
ตายไปเลยมันนี่เอามาเป็นเป้
เพราะว่าลูกสาวเนี่ยนี่งามนะครับงามที่สุด
บ่ให้ข่าว
ในเขตเมือง
ให้บอกว่ารักตูด รักตูด
รักตุ๊ก
รักตูด
รักตุ๊ก
เอาไหมรักตูด
รักตุ๊ก
รักตุ๊ด
รักตุ๊ก
อันนี้เขา
รักตุ๊ก
รักตูดบ่แม่นบ่
ประตูสารภาพรักอ้าวเปิดก่อนที่เปิดต้องเสียค่าต้องเพื่อว่าเป็นมิ่งเมืองขวัญเออจะได้หายุหาจินจะเรื่องลงเรื่องเรื่องเรื่องเราจะร่ำรวย
มันสิเบิดง่ายบ่
ประตูทองของใจเอาเจ้าบ่าวเบิก ทองเหมือนกับจังโจกเงินเป่า
เบิกก่อนเบิกก่อน
งามครับนะครับ อันนี้อันนี้แค่เพื่อนนี่นี่ ตัวจริงงามกว่านี้ครับตัวจริงงามกว่านี้ที่ขนาดเพื่อนกันยัง งามสง่าเป็นกันอันนี้เขาเรียกประตูอะไรครับประตูอะไร
ประตูเขาบัด
ประตูทดสอบความทรงตัว สาว
เพราะว่าสิเขามาได้
งามเด้เขายากแน่
มีการปั้นจิ้งหรีด
โอ้ผู้นี้เด้ประตู
ปั้นจิ้งหรีดตอนแรกให้ตามอายุตะวันที่โตก็เลยเอาสีเครือค่ะ
เอาบ้านไหน
โอ้ย
สิบหนึ่ง สองจอพระรามสาม สี่ อย่านับเกินสี่ห้า ตายกูจะบ้ากู หกมาตายกับเพชรทหารเจ็ด แปด
ตาย
เก้า สิบพอแล้ว แข็งแรงมาวิ่งนะครับใส่ได้อยู่ เออถามว่าวิ่งมือล้างก็ได้อ่ามือล้างก็ได้เออ
สบายสบาย
มีอีกว่าล่ะประตู
มีอีกไหมมีอีกไหม
มีมี โอ้ ประตูประตู ประตู
มี อ่าเดี๋ยว น้องนงของเจ้าเอา